สวัสดีครับ ตอนนี้ก็มาพบกับผม Ezio Astore กับเกม DMC Devil May Cry part ที่ 5 แล้วครับ ผมว่าจะเล่น 2 part รวดเลย 5 และ 6
I was here years ago as a child. I explored the whole facility unseen.
หลายปี ก่อนก็เคยอยู่ที่นี่ในฐานะเด็ก
I sensed a demon under the factory.
ช่างแม่ง โรงงานปีศาจที่อะไรไม่สน ไปต่อ วิ่งเลยแคท ชาพ่องเหรอ เร็วสิ
This way, I think.
ทางนี้เขาคิด ว่านะ
You said you've been here before.
Yes, but it was during an out-of-body experience years ago.
เธอเคยบอกว่าเธออยู่นี่
Flying around in spirit form.
Yeah, in Limbo.
บินอยู่ที่นี่ฐานะ
Virgil says it could be an effective intelligence gathering tool, but I can't do it at will.
กุยดิมโบ
So, how did you do it before?
มึงทำแบบนั้นได้ไง เนี่ย
It was triggered by extreme psychosomatic trauma. The nightmares.
กูทำให้เกิดอะไรสักอย่างนะที่อยู่ นี่
What are the nightmares?
แล้วฝันร้าย อะไรล่ะ
It's in the past now.
แค่ในอดีตนะ
This is where they store the merchandise ready for export.
เชียอะไร วะ
It's funny.
ตลกดีนะ ตลกเฮียอะไร ตลกเฮียอะไรเนี่ย
I expected it to be bigger.
กูคิดว่ามันควรจะใหญ่กว่า นี้
A lot bigger.
ใหญ่มากกว่านี้
But then, I was just a child when I was here.
แต่มันก็กูเคยเป็นเด็กนี่
I was in Limbo.
แต่ตอนนั้นกูอยู่ลิมโบ
What are you doing here?
มึงทำอะไรที่นี่วะ
Escaping my nightmares.
หนีจากฝันร้ายของกูนะ
You came to Limbo to escape your nightmares.
มึงมาจากลิมโบ เพื่อหนีจากฝันร้ายของมึงเนี่ยนะ เฮียอะไรวะ มาจากลิมโบเพื่อจะหนีฝันร้ายของมันจากลิมโบ อีเฮียนี่ เล่นสกูกับดันเต้งงเลย
Once you're in Limbo, all you have to do is retrace your steps back to the mixing room.
Should be easy enough.
คงจะง่ายพอนะ
Maybe, but the demons may sense you once you're in Limbo, so stay alert.
And once I've reached the mixing room,
You'll be able to descend deep down into the factory.
and kill me a succubus.
เรียกฆ่าฉัน Succubus ขี้เกียจพากอ่ะ เมื่อกี้
Okay,
ใครที่ ได้ภาษาอังกฤษก็แปลงแล้วกัน
it's here.
กูขี้เกียจแปล กูแปลเท่ากูทำได้ เพราะกูขี้เกียจแม่งยาวเกิน แถมอีเกมเฮี้ยนี่ก็พากเร็วเกินอีก
All right, see you on the other side.
แปลไม่ทัน โอเค เจออีกด้านหนึ่ง ตอนนี้เราเริ่มอยู่ในลิมโบแล้ว ขี้เกียจดูไปต่อ จะแฟนตาซีแค่ไหนกัน กระจอกวะ Poison พิษงั้นเหรอ ผิดแค่ไหนกูไม่สน ชีวิตกูนี่จังไรอยู่แล้ว ทางดีกูไม่ชอบไปกูชอบไปทางยากๆ
What took you so long?
จนได้สินะ อะไรอีกแล้วมึง ลงมาสิวะ มา เยอะกว่านี้กูเจอมาหมดแล้ว พวกมึงขี้ๆแค่นี้หมูหมู ทางนั้นไปเชี่ยอะไรวะ เพิ่ง มาทางนี้ก่อน Obesity Stupidity เชื่อฟังโง่เง่า สรุปก็คือกูไม่เลือกทั้งสองอะไร มาทำแล้วที่นี่นะ สรุปก็คือมันคือทางลัดนั่นเอง ฉะนั้นทางเมื่อกี้กูจะไม่ไปกูจะไปทางนี้แทน เพื่อทางที่เร็วกว่า และถูกกว่า Stupidity โง่เง่าต่อตุนเชื่อฟังฟังพ่อมึงสิ เกือบไปแล้วมากู ไอ้ นรกนี่
Hey, can you point me to the mixing room?
เฮ้มึงจะนำทางกูไปที่ห้อง ส่วนผสมไหมไอ้ฮอก กูเดาว่าไม่นะ กูว่าแล้ว อะไรพวกมึง อะไรอีกแล้วพวกมึง ไอ้เฮียนี่อีกแล้วไอ้เฮียนี่อีกแล้ว เกือบไหมล่ะกู เกือบไหมล่ะ ตายซะเถอะมึง กูไม่ยอมให้ตบหรอกเอ๊ะตั้ง3ตัวโอ้แย่ อยู่ไหนวะ ดีนะที่กันทัน เอ็ดแม่ง2ตัว กูยังกาก ต้องการ3น่ะให้กู3ที่เถอะนะกูขอร้องละ นะไอ้พวกนี้ใจร้ายชิบหาย ให้เอ็กกู3ตัวก็ไม่ได้ กูเป็นผู้บริหารเกมน้ำแม่ง ตัดเงินทิ้งแม่งให้หมดเลย ผู้จัดการนะเนี่ย ผู้จัดการของพวกมึงนะเนี่ยไอ้ฮอก เดี๋ยวเถอะมึง โดดไม่ถึงช่างแม่ง ทางนี้ล่ะก็ไปไม่ได้อีกโถกูจะเก็บกุญแจ อะไรก็ไม่ได้เก็บ ยิงแม่งให้หมด แค้นแค้นแค้นแม่งนะ กระตุกอีกแล้วเชียร์ ไงชอบกระตุกกันเลยตลอดเนี่ยเกมกู อคอล่า สเกอร์มิดไบอินบิ๊กซิต คาลิเบอร์อินครีสดัชลา ทอร์นาโดเลเวล2บิ๊กสลิก โอเคสเกอร์มิดเลเวล2แล้วล่ะ ดูสิจะหนักสักแค่ไหน เรามาดูกัน โอเค ไป เกือบไหมล่ะเกือบไหมล่ะกู แม่งไอเฮียนี่ ก็มาแบบให้กูไม่ตั้งตัวเลย Stupidity Poison Consume ด่าเขาโง่แล้วแม่งใครด่ากูวะ อีกนิดเดียวก็ถึง ไม่ไกลเกินไป เฮ้ยเฮ้ยเกือบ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 ไม่เอ้ย อะไรมึง เกือบไปแล้วนะกู ไม่ไอพวกนี้ แม่งกวนตีนชิบหาย เกือบไปแล้วไหมล่ะกู ทางไหนต่อวะ คอนซัม ต้องทางนี้แหละ อ้าวเชี่ยเกือบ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 โถ่เกือบไหมล่ะ เกือบไหมล่ะกู ตกไปแม่งเสียเวลาเสียเวลาเสียเลือด เกือบไปแล้ว ไอ้ทางให้โดดสินะ กูรู้ เจ็บแล้วจำเจ็บแล้วจำเกือบไหมล่ะ เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว อ้าวอยู่นี่เอง เฮียอะไรเนี่ย เฮียอะไรเนี่ย เกือบไปแล้ว อ้าวข้างบนก็มี กูขึ้นไปไงเนี่ย ไม่น่าเลยกู มานี่ก่อนเถอะมึง ออกไปเลยมึง โดนเจ้าของไอ้โง่เอ้ย อะไร กูยังไม่เอานะก็ตายซะแล้ว โอเคตายก็ตาย แม่ง มันได้โชว์อะไรเลย กูเห็นมึงแล้ว เธอคิดจะหนีกูรอดงั้นเหรอ ไม่มีวันมึงหนีจากกูไม่ได้หรอก เมื่อกูเห็นพวกมึงมึงก็ต้องเสร็จกูทุกราย งั้นแหละ ไอ้ข้างบนนี่มันให้เอาอะไรวะ อ๋อกุญแจ เย็ดเค อยู่มาตั้งนานแม่งเพิ่งรู้ อะไรวะ แม่งเอ็กซ์โปไปด้วยเลย กูไม่รู้ห้องนี้คืออะไรแวะเฉยๆคอนเซ็ปต์พี่เบนะฮะอย่าลืมที่จะแวะ อะไรเนี่ย รวยรวยมันมีกูไปต่อละ ทางไหนต่อวะ ทางนี้ เอี้ยไปถึง กูอยู่ไหนเนี่ย แม่ง ตกจนได้ เดี๋ยวกูได้ยินเสียงมึงนะ ก็ยังรอ เอ๊ะไอ้นั่นมันอะไรนะ ไม่นะกูไม่สังเกตนะมันไม่เห็น จบเลยกู มันคืออะไรวะ พอดีกูเป็นคนขี้สงสัยน่ะ เวลาสงสัยก็ขี้ก่อนค่อยคิด มันคืออหย่างวะ อะไรเนี่ย What the fuck What the fuck is this ไปไหนต่อวะ เฮ้ยกูงงแล้วนะเว้ย อ๋อทางนั้น ขึ้นไปข้างบนชัวร์ไปทางไหนต่อล่ะ ถึงไหมเนี่ยแม่งกูไม่มั่นใจแล้วสิ โอเคลองผิดลองถูก ปล่อยต่อเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถึงไหมไม่ถึงตกก็ตกวะ เจ็บจนได้กู ตามนั้นแหละ กูก็โง่เองไม่ไปเชื่อพวกมัน เฮ้ยอ๋ออย่างรอไม่ตายนะ landing อย่างรอ โอเคไปต่อเสียเวลาไปมากแล้วไปจังไหนต่อนอ เก็บสิครับ ไอ้พ่องมาเก็บหรือไง ไม่ต้องดูกูรู้ ไม่กูออก ไม่ออกก็ไม่ออกเล่นกับพวกมึงก็ได้ เสียบอะไรได้เล่นก่อน อะไรมึง เอาไปแดกซะ แม่งหลบไม่ทัน จาก S3 ตัวแม่งเหลือแค่ตัวเดียว ไอ้นรกมานี่ มานี่เลยมึง อะไรไอ้กุ้งแห้ง S3 ตัวเซนเซนเนชั่นแนล ตัวเหี้ยดู fuck you ดันเต้แม่งตาดันเต้ แม่กูตายยังไงแหละ เกือบไปแล้วเกือบไปแล้วโชคดีทันโอ้ย โอเคไปต่อเสียอะไรเยอะไม่ได้ฮะ ทางไหนวะ ด่านนี่ที่เอาทำคนเล่นแม่งงงที่สุด ไปทางไซนอ เล่นเอาพวกกูแม่งเติบเลย ตายซะ ครั้งที่สอง กำลังเท่เลยแม่ง ตายเร็วซะงั้น กูว่าน่าจะทางนี้นะ ทางนี้ก็ทางนี้แหละ โอเค ทางนี้นอ นั่นไงฆ่าเขา ทางนี้จริงด้วย ทางนี้คืออะไรนอ กูไม่รู้ ต้องแวะก่อน อย่าหยุดที่จะแวะ มีอะไรกูเก็บไหมมีจริงด้วย ภารกิจวะ ภารกิจวะ แค่ปวดเฉยๆนะ แต่กูจะยังไม่ทำ ไปต่อ เล่นในเรื่องให้จบ กี่นาทีแล้ว16 นาทีแล้วเหรอ แม่งเดี๋ยวพลาดยาว เดี๋ยวเข้าเดี๋ยวเข้า เดี๋ยวจบ อะไรมึง อ้ายจนได้ เกือบไหมล่ะ แม่งไอ้จังไร ตบกูได้ตบกูดีนะ มีเฮียอะไรกูเอาไหมไม่มี ไป เงินก็ไม่พอ พวกมึงอยู่เลย ไอ้พวกมดปวก ไอ้พวกเห็บหมา เศษสวะ
Aha.
อ่าฮะ เจอแล้ว นี่เหรอ mixing room เฮ้ย เดี๋ยว อ๋อ ไอห้องที่เรามาตอนแรก พวกคุณไม่รู้นะ พวกมึงต้องเล่นเอาน่ะ ถ้าอยากดู นี่ไง ห้องที่ Dante มาครั้งแรก ที่แท้ก็มาจากไอ้เฮียนี่เอง แวะวะ อ้อยเชี่ย เกือบไหมล่ะ เอาไปแดกซะ อะไรมึง โอ้ยไม่ทัน หลบไม่ทัน ไม่ทันไม่เป็นไร ไม่ทันไม่เป็นไร มันมีสเต็ป แค่นี้เลยพวกมึง ไอ้อ้วนสองตัวนี่เอง
So which one of you fat asses wants to be Limbo's biggest loser?
เลยเชื่อตัวเองคิดว่าอยากจะมาสู้กูก่อนเหรอ มาเลย ไอ้ตูนยักษ์แห่งลิมโบ รับมือได้ทั้งสองตัวเลย โอ้ยจนได้ กูลืมตัวนึง แม่งแลกกันทั้งสองตัว
You've been eliminated.
เกือบไปแล้วไม่น่ากู แต่ก็โดน แม่งสองตัวทั้งนั้น ตั้งสองตัวกูเอาอยู่ด้วยเหรอ
Congratulations. You win.
ยินดีด้วยพวกมึงชนะ ชนะพ่อมึงสิ กูนี่ชนะดันเต้ กูชนะมึงได้ยินไหมกูนี่ชนะ กูชนะพวกมึงทั้งหมด เพราะกูเพียงแค่ถอดเซฟออก
Dante! You okay?
ดันเต้โอเคไหม
That looked pretty nasty.
That?
นั่นเหรอ
That was just a big fat joke.
แค่อ้วนยักษ์ตลกเท่านั้นแหละ เดี๋ยวเข้ารีบไปเถอะ โอเค mission 5 complete ได้แค่ S 2ตัว ก็ถือว่ากูเล่นนั่นแหละ ปล่อยต่อ mission 6กันเลยฆ่าอิ Succubus อีจังไร ผมจะเล่นด่านนี้ให้จบให้เร็วที่สุด ใช้เวลาไม่เกิน 20 นาทีแน่นอน โอเค รีบไป ถึงแล้ว เวลามีไม่มาก เร็วเข้า ควรรีบอยู่นี่ไง
Die already! I don't have time for this!
แม่งไอ้กูไม่มีเวลาสำหรับสิ่งนี้นะเว้ย แต่กู มี
Get out of my way!
หนีให้ห่างกูเลยนะโว้ย มึงไม่มีเวลาสำหรับไอ้นี่ไหมดันเต้ มึงไม่มีเวลาใช่ไหมแต่กูมี ไปดันเต้เดี๋ยวเข้าดันเต้ กูเห็นแก่มึงไปแล้วก็ได้ ไม่ต้องสู้แล้ว
I'm in a hurry.
กูกำลังรีบอยู่นะโว้ย แต่กูไม่รีบ เกือบไหมล่ะ เร็วเข้านิดนึงก็ถึงแล้ว นั่นไง เปิดเลย
Oh, wow. That was nice.
โอ้เยี่ยม นั่นเป็นไข่แห่งเวลาจริงๆด้วย ไข่แห่งเวลา ไม่ใช่ไข่แห่งตุ้ม
Oh,
อ๋อ
stink.
กลิ่นเหี้ยอะไรวะ ไป Dante ไปอย่าเรื่องผ้าเหมือนเด็กๆมึงยังไม่แก่นะเว้ยมึงยังวัยทีนเหมือนกู อะไรวะ ขยะแขยงจริงๆหนองเยี่ยวของ Succubus ไหนกูก็ฆ่ามาแล้ว ดูสิมีอะไรให้กูเก็บบ้าง ไม่มีเนาะ เสียงเหี้ย กูได้ยินเสียงเหี้ยแล้วกูคิดไปเอง ใครจะสนล่ะ ช่างแม่งสิ กูแค่มาเปิดของ แม่งก็เจียเลยแค่อันเดียว
Oh, smells of sick.
อ๋อกินแม่ง เหม็นชิเหม็นจริงๆแม่งเชี่ยคนเหม็นอ่ะยิ่งกว่าตด ความหมายของดันเต้นั่นเอง ขี้เกียจดู แม่งเอ้ยแม่งเอ้ย
Don't be shy.
อายอายเลยหนังคนป้า
Let me cut them for you.
จนได้ไอ้เชี่ย อะไรอะไร Succubus ดูดนี่ซะ เจอลูกถีบเลยมึง เร็วเข้าดันเท่ ซ้ายขวาไหนก็ได้ปะ ดึงท่อยางออก กูจะดึงแขนดึงขามึงออกแล้วก็เคี้ยวพวกมันแล้วก็อ้วกมันออกมา ใส่หน้าของมึง อะไรเจ๊ เอาหมัดกูไป จบจานเด็ดต่อไปก็เอาหมัดกูไป โอเคมาต่อ โอ้ย ดึงออกมา ไอเด็กเชี่ยอะไรสิกินน้ำนม กูจะดึงหัวมึงออก แล้วก็ซีใส่มันคอมึงซะไอ้เวน แม่งด่าเก่งจริงอีเหี้ยนี่ ตบแม่งเลย เอาแล้วไงเอาแล้วไง จนได้นะมึง อะไรมึงอะไรมึง ออกมาซะอีดอก ลองหาพ่อมึงเหรอ
You're done.
มึงจบแล้ว ด่าแม่งโคตรเก่ง แม่ก็ยังไม่ด่าเก่งเหมือนมึงเลย กูบอกมึงแล้ว มึงฆ่ากูไม่ได้หรอก เหรอกูฆ่ามาได้งั้นเหรอ ทำไมมึงไม่ตายสักทีล่ะไอเด็กเหี้ย ก็กูตายไม่ได้กูพระเอกไง
You know what your problem is?
รู้ไหมปัญหาของมึงคืออะไร
You're too clingy.
เพราะมึงน่ะต้องทำความสะอาดไหม ตายซะแม่งสะใจดีจริงๆ เหี้ย อี จังไร
I think you're all mixed up.
กูคิดว่ามึงถูกผสมเสร็จแล้วนะ กูได้อะไรมา ได้หมัดมานั่นเองโอ้เย่ กลับมาอยู่ภาพตอนนี้ ไม่น่าดูกูจะไม่ดูนะครับ เฮียอะไรเนี่ย เฮ้ยเฮียเฮียกดข้ามกดข้ามกูไม่ดูแม่งสักกรรม โอเค มาดูกันสิกูได้อะไรเอ่ย S 2ตัวแม่ง ก็ถือว่ากูทำนะ โอเคสำหรับทุกท่านที่ติดตามชมดูคลิปของผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ